เนี่ยจับดูอ่ะมันเหมือนแบบมันไม่ได้ทารองพื้นเลยอ่ะมันเป็นรองพื้นผิวหายใจได้จริงๆสามารถใช้ได้ทั้งผิวแห้งผิวมันผิวผสมคือใช้ได้ทุกคนเลยนะแล้วก็เป็นลุคผิวที่สวยทั้งคู่ สวัสดีค่ะแพรจากช่องแพรไดสกินนะคะวันนี้แพรจะมารีวิวเปรียบเทียบรองพื้นตัวนี้ค่ะ Shu uemura รุ่น Unlimited แล้วก็ Unlimited Glow นะคะตัวนี้เขาจะขึ้นชื่อเลยนะว่าเป็นรองพื้นผิวหายใจได้ก็คือให้ความแบบเบาสบายผิวมากๆแล้วก็ให้ลุคผิวที่แบบดูสวยแบบเป็นธรรมชาตินะคะดูไม่โบ๊ะไม่หนาเกินไปที่เขาออกมาตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Unlimited นะซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นเนื้อ matte แล้วก็คุมมันด้วยนะคะเป็นตัวที่แบบว่าดังฮอตฮิตของเขามากๆเพราะว่าคือมันใช้แล้วมันดีจริงทุกคนแล้วต่อมาเนี่ยเขาถึงออกมาเป็นรุ่น Unlimited Glow นะก็คือจะให้ความ glow ความชุ่มชื้นผิวมากขึ้นแล้วแพรเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งมากก็เลยจะหยิบทั้งสองตัวเนี้ยมารีวิวให้ดูว่าตกลงผิวแห้งเนี่ยจะไป glow หรือว่าไปตัวแบบว่า original ดั้งเดิมของเขาดีนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะฝั่งขวาแพรจะลงเป็น Unlimited นะคะเดี๋ยวจะใช้แปรงชูของเขาด้วยนี่ใช้แปรงชูอันนี้นะคือเกลี่ยรองพื้นดีแล้วก็ไวมากๆเลยค่ะแนะนำว่าควรจะมีติดบ้านไว้เลยนะแปรงอันเนี้ย ให้ดูตอนที่มันลงผิวไปปุ๊บนะมันก็จะเป็น finish แบบ matte ไปเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้แปรงแล้วเราใช้มือเราอาจจะเกลี่ยไม่ทันเนาะเพราะว่ารุ่นเนี้ยเนื้อเขาก็จะเป็น matte อยู่แล้วเรายิ่งใช้กับคนที่ผิวแห้งอะ เสร็จแล้วหนึ่งฝั่งเร็วมากนี่นะคะผิวที่ลง Unlimited นะถึงมันจะเป็นคุมมันก็จริงแต่มันยังมีความแบบเงาเงาวาวอยู่เห็นไหมมันก็ไม่ได้แบบ matte 100% จนผิวแห้งใช้ไม่ได้อะถ้าเกิดว่าตรงนี้มีรอยสิวว่าเดี๋ยวจะลองบิ้วดูนะคะว่ามันปกปิดเพิ่มไหม ยังไงมันก็ยังเห็นอยู่นิดนึงนะทุกคนแต่ถ้าเป็นพวกรอยแดงนิดๆหน่อยๆอ่ะมันก็ปิดได้หมดเลยเดี๋ยวเรามาลงตัว Glow ฝั่งนี้กันนะคะตัว Glow เนี่ยคือเนื้อมันมีความแบบฉ่ำๆเหลวๆเลยเหลวกว่าตัว Unlimited เยอะเลยนะก็คือจะเหมาะกับคนที่แบบผิวแห้งเนี่ยเกลี่ยออกมาแล้วมันจะมีความเหมือนน้ำอ่ะคล้ายๆแบบ feel น้ำๆมากกว่า เห็นไหมมีความเงาของน้ำขึ้นมาเลยชัดกว่าอีกฝั่งหนึ่งทันที มีความฉ่ำความ glow กว่าเยอะเลยส่วนฝั่งนี้ก็คือมันไม่ได้ถึงกับ matte มันก็ยังชุ่มชื้นอยู่แต่ก็คือมันสู้ฝั่งนี้ไม่ได้นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็น glow แบบทั้งผิวหน้าไปเลยอะเรื่องการปกปิดอะมันก็ไม่ได้ปกปิดเลยนะคะประมาณแบบได้น้อยถึงกลางนะเดี๋ยวเราจะลองบิวดูทีหนึ่งตัวนี้มันบิวได้เพราะว่ามันไม่หนักหน้าเลยมันเบามากเบาแบบสบายผิวสุดๆ ทาบิวสองรอบให้มันปกปิดก็รู้สึกว่าไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คือใช้คอนซีลเลอร์ไปเลยดีกว่านะ ผิวที่ได้จากสองฝั่งก็ประมาณนี้ อันนี้ Unlimited เป็น matte ที่ยังมีความแบบชุ่มชื้นอยู่นะเนี่ย ส่วนอันนี้เป็นฝั่ง Glow นะคะ ก็จะฉ่ำๆทั้งผิวเลยเห็นไหมทั้งหน้าเลย เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกทีค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูทีละฝั่งเลย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง Unlimited นะ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อ matte ใช่ไหม ความรู้สึกตอนนี้คือมันเบาสบายผิวมากทุกคน เนี่ยจับดูอ่ะ มันเหมือนแบบมันไม่ได้ทารองพื้นเลยอ่ะ มันเป็นรองพื้นผิวหายใจได้จริงๆ เหมือนไม่มีอีกชั้นหนึ่งมาปกคลุมผิวเราเลยนะทุกคน เหมือนจับแล้วก็เป็นผิวเราไปเลยอ่ะ มันแนบสนิทไปกับผิวเลยนะคะ แล้วก็มีความแบบชุ่มชื้นอยู่นะ ไม่ได้ matte 100%จนผิวแห้งใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้คือแพรเนี่ยผิวแห้งมากเลยนะ แต่ว่าใช้รุ่นเนี้ยแล้วคือผิวยังสวยอยู่เลยเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่ง Glow นะคะ ฝั่ง Glow ก็จะมีความชุ่มชื้นบริเวณผิวเนี่ยทั้งหน้าเลยเห็นปะ มันจะมีความฉ่ำๆแต่ว่าเบาเหมือนกันนะคะ มีเพิ่มความ glow ขึ้นมานิดหน่อยอะถ้าแพรเนี่ยดูเทียบนะคะทั้งสองด้านเนี่ยกับความรู้สึกตอนนี้นะ คือมันแทบไม่ต่างกันเลย มันต่างกันนิดเดียวตรงที่ว่าฝั่ง Glow เนี่ยเขาก็จะชุ่มชื้นมากกว่า แต่ว่ามันก็จะแลกด้วยการที่มันปกปิดน้อยกว่านะ แล้วก็เกลี่ยง่ายกว่า เพราะว่ามันเป็นเนื้อน้ำเวลาทาเนี่ย ถ้าผิวแห้งเนี่ยเราใช้นิ้วมือเกลี่ยเนี่ยมันจะเกลี่ยง่ายเลย ส่วนฝั่ง Unlimited เนี่ยถ้าใช้มือเกลี่ยเนี่ยจะเกลี่ยยากหน่อย